รัฐบาลไทยภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรี อนุทิน ชาญวีรกูลได้ออกนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ด้วยการเร่งรัดโครงการลงทุนมูลค่ากว่า 3 แสนล้านบาทในช่วง 4 เดือนข้างหน้า เพื่อผลักดันเศรษฐกิจของประเทศให้ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วหลังจากเผชิญกับภาวะชะลอตัวทางเศรษฐกิจและปัญหาความไม่แน่นอนในภูมิภาค จุดมุ่งหมายหลักของแผนนี้คือการสร้างแรงขับเคลื่อนใหม่ให้กับภาคอุตสาหกรรมเทคโนโลยี พลังงานสะอาดและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจยุคใหม่ที่รัฐบาลไทยต้องการจะเดินหน้าอย่างจริงจัง นายกอนุทินกล่าวว่าโครงการเหล่านี้จะไม่เพียงแต่ช่วยสร้างงานให้กับแรงงานไทยหลายแสนตำแหน่งเท่านั้น แต่ยังจะดึงดูดนักลงทุนต่างชาติให้กลับมามองประเทศไทยในฐานะศูนย์กลางเศรษฐกิจที่มีศักยภาพสูงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โครงการสำคัญที่จะได้รับการเร่งรัด ได้แก่ศูนย์ข้อมูลดิจิทัล Data Center เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC การผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ และโครงการผลิตพลังงานทดแทนเช่นพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม ในช่วงปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยต้องเผชิญกับหลายความท้าทาย ทั้งจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว การส่งออกที่ลดลงและจำนวนนักท่องเที่ยวที่ยังไม่ฟื้นเต็มที่หลังจากสถานการณ์โควิด-19 ทำให้ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจลดลงอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลชุดใหม่ภายใต้การนำของนายก อนุทินจึงต้องเร่งออกนโยบายเพื่อเรียกความเชื่อมั่นจากทั้งนักลงทุนในประเทศและต่างประเทศกลับคืนมา มาตรการเร่งด่วนที่รัฐบาลเตรียมดำเนินการนั้นจะครอบคลุมทั้งการลดขั้นตอนทางราชการ เพื่อให้นักลงทุนสามารถดำเนินโครงการได้เร็วขึ้น การสนับสนุนทางภาษีสำหรับธุรกิจเทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมถึงการจัดตั้งคณะกรรมการพิเศษเพื่อติดตามและแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการลงทุน นอกจากนี้ยังมีการเน้นย้ำเรื่องความโปร่งใสในการดำเนินงาน เพื่อป้องกันปัญหาการทุจริตและสร้างความมั่นใจให้กับสังคม อีกหนึ่งประเด็นสำคัญของแผนนี้คือการผลักดันให้ไทยก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ รัฐบาลได้วางแผนลงทุนในระบบโครงสร้างพื้นฐาน 5G และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศ นอกจากนี้ยังมีการร่วมมือกับภาคเอกชนเพื่อสร้างระบบคลังข้อมูลขนาดใหญ่และศูนย์กลางการวิเคราะห์ข้อมูลระดับภูมิภาค ซึ่งจะช่วยให้ประเทศไทยกลายเป็นฐานข้อมูลสำคัญของเอเชีย นายกอนุทินยังเน้นถึงความสำคัญขององค์การพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยรัฐบาลมีเป้าหมายที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและเพิ่มสัดส่วนพลังงานสะอาดให้ถึง 50% ภายในปี 2040 รวมถึงการขยับเป้าหมาย Net Zero ให้เร็วกว่ากำหนดเดิม 15 ปีจากปี 2065 เป็นปี 2050 เพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางสิ่งแวดล้อมของโลกและเพิ่มความน่าเชื่อถือของประเทศไทยในสายตานานาชาติ ในส่วนขององค์การพัฒนาแรงงานรัฐบาลจะเปิดโครงการฝึกอบรมแรงงานใหม่ในสาขาที่ตลาดต้องการ เช่นวิศวกรรมหุ่นยนต์การเขียนโปรแกรมและการบริหารระบบพลังงาน เพื่อให้แรงงานไทยสามารถเข้าร่วมในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้มากขึ้น ซึ่งจะช่วยลดการว่างงานและเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในระยะยาว นอกจากนี้แผนการลงทุนครั้งนี้ยังมีเป้าหมายในการขยายความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะในโครงการพลังงานข้ามพรมแดน เช่นการซื้อขายไฟฟ้าระหว่างไทยมาเลเซีย และไทยลาว ซึ่งจะช่วยให้ภูมิภาคนี้มีความมั่นคงทางพลังงานมากขึ้น แม้ว่าขณะนี้ข้อตกลงบางส่วนจะล่าช้าเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในไทย แต่รัฐบาลยืนยันว่าจะเร่งผลักดันให้ทุกอย่างกลับมาเดินหน้าได้ภายในสิ้นปีนี้ แผนการลงทุน 3 แสนล้านบาทของรัฐบาลจึงถูกมองว่าเป็นหัวใจขององค์การฟื้นฟูประเทศ ที่จะช่วยให้เศรษฐกิจไทยกลับมาเติบโตอย่างมั่นคงอีกครั้ง ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจหลายฝ่ายมองว่า หากรัฐบาลสามารถดำเนินการตามแผนได้จริง ผลลัพธ์ในอีก 2-3 ปีข้างหน้าจะเห็นได้อย่างชัดเจน ทั้งในด้านการเพิ่มการจ้างงานการเติบโตของ GDP และการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ อย่างไรก็ตามมีบางฝ่ายเตือนว่าความสำเร็จของแผนนี้จะขึ้นอยู่กับความสามารถของรัฐบาลในการบริหารจัดการงบประมาณและควบคุมการทุจริต รวมถึงความต่อเนื่องของนโยบายในระยะยาว หากมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือปัญหาความไม่มั่นคงเกิดขึ้นอีก โครงการเหล่านี้อาจจะต้องหยุดชะงักและกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน ในภาพรวมแผนเร่งรัดการลงทุนของรัฐบาลอนุทินถือเป็นก้าวสำคัญที่แสดงถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาเศรษฐกิจของไทยให้ก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคงและยั่งยืน แม้จะมีอุปสรรคอยู่บ้างแต่เจตนารมณ์ในการสร้างประเทศไทยให้กลับมามีพลังและศักยภาพอีกครั้งถือเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายให้การสนับสนุน หากทุกภาคส่วนร่วมมือกันอย่างจริงจัง ไทยมีโอกาสที่จะกลับมายืนอยู่ในแถวหน้าของเศรษฐกิจเอเชียได้ในไม่ช้า